สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการฝ้ายคุยฟุ้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่ที่หน้าหลักหน้าแรกกันนะคะ ในของการเรียนรู้เรื่องของ Canva นั่นเองค่ะ ถ้าเราทำงานออกแบบงานกราฟิกมาเยอะๆเนี่ยทำจนงานเยอะขนาดนี้ค่ะ ทำเยอะมากนะคะ เราจะทำยังไงดีถ้ารู้สึกว่าเอ้ยลบไปบางอันไม่ใช้แล้ว บางอันไม่เอามาปรับมาแก้แล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถลบได้จากหน้านี้เลยนะคะ ก็แค่ง่ายๆค่ะ กดสามจุดสามจุดนะคะ หลังจากนั้นก็ย้ายนะคะ ย้ายเขาไปที่ถังขยะได้เลยค่ะ นี่แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ เขาก็จะไปถังขยะเลยนั่นเองค่ะ แต่เขาจะอยู่ที่ถังขยะนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไปเลยนะคะ อยู่ไปสักพักจนกว่าเรานะคะ จะเข้ามาลบเขาแบบถาวร ก็คือลบแบบไม่ใช้ละจ้า ฉันไม่เรียกเธอมาใช้แล้วนะคะ ก็กดจุดสามจุดนะคะ ถ้าไม่ใช้แล้ว ลบอย่างถาวรไปได้เลยค่ะ เขาจะถามเรานะคะ เพื่อความแน่ใจว่าต้องการจะลบงานออกแบบนี้แบบถาวรไหมนะคะ เราก็ลบอย่างถาวรได้เลย ถ้ามั่นใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะกลายอันตรธานหายไปเลยนั่นเองค่ะ แต่ถ้างานบางงานเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ต้องใช้อยู่นะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ มีรูปตาสัญลักษณ์นู่นนี่นั่นนะคะ ที่ เออเนี่ย ยังใช้อยู่นี่นา อะไรเงี้ยค่ะ เราก็กดตรงนี้นะคะ จุดสามจุด แล้วก็กู้ข้อมูลกลับนะคะ ข้อมูลตรงนี้จะกลับไปอยู่ในงานของเรานะคะ หรือกลับไปอยู่ในสิ่งที่เราอัปโหลด เพราะตรงนี้เป็นรูปที่อัปโหลดนะคะ จะกลับไปอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆสำหรับการลบนะคะ ไฟล์งานเก่านะคะ แล้วก็กู้คืนนะคะ ไฟล์งานจากถังขยะนั่นเองค่ะ แต่ถ้าไฟล์งานไหนที่ลบไปแล้วอย่างถาวรนะคะ ก็บอกเลยว่าเอาคืนไม่ได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ฝ้ายคุยฟุ้งก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ